สวัสดีครับสวัสดีนะครับวันวันนี้ผมจะพามาดู นกหงส์หยกมั่งนะครับชุดทำเรนโบว์ฟอลโล่นะครับ สวัสดีนะครับผม PATTURBO นะครับลองมาดูกันครับว่าไม่ได้ทำแต่เลิฟเบิร์ดนะมีหงส์หยกด้วยนะครับมาดูครับ ตามมาดูเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คอกเดียวกันนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ นี่ครับชุดทำเรนโบว์ฟอลโล่นะ ชุดนี้ก็หกตัวนะครับ เป็นสวยๆออกออกมาหมดเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วเดี๋ยววันหลังจะมีคลิปออกมาให้ชมเรื่อยๆครับกับพวกหงส์หยกซากุระอะไรเนี่ยครับเพราะว่าผมก็มีทำอยู่นะครับ ทำหลายอย่างของนก นกแก้วปากขอนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับกับใต้กรงเทอร์โบฟาร์มครับสวัสดีครับ